สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Spy Kids 2 พยัคฆ์ไฮเทคทะลุเกาะมหาปลัย โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2002 นะครับ เรียกได้ว่าออกมาติดๆจากภาคแรกเลยนะ ในยุคนั้นหนังเรื่องนี้คงประสบความสำเร็จไม่น้อย มันก็ไม่แปลกที่เราจะตราตรึงใจมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดเรื่องมาที่อเล็กซานดราลูกสาวของประธานาธิบดี เธอก็ได้มาเยี่ยมชมสวนสนุกของดิงกี้วิงส์ซึ่งด้านในก็เต็มไปด้วยเครื่องเล่นหวาดเสียวมากมาย ดิงกี้ก็ได้เชิญให้อเล็กซานดราขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของเขาที่มีชื่อว่าฟองสบู่มหาสนุก แต่อเล็กซานดราก็แอบหยิบกุญแจไปนะครับทำให้เครื่องเล่นมันหยุดกระทันหันกลางอากาศ จากนั้นเธอก็ปีนออกมาจากที่นั่งเพื่อเรียกร้องความสนใจจากพ่อ เหล่าบอดี้การ์ดก็เรียกให้คาเมนและจูนี่มาตอนนี้ ซึ่งในภาคนี้ทั้งสองก็ได้เป็นสายลับของ ONS แล้วนะครับ พวกบอดี้การ์ดก็ไม่ได้เรียกมาแค่ 2 คนนะ พวกเขายังเรียกแกรี่กับเกอร์ตี้มาด้วย ซึ่งทั้งสองก็เป็นลูกของดอนนากอน สายลับที่ครอบครัวคอเทสช่วยไว้ในภาคที่แล้ว ทั้งสองมาเป็นตัวสำรองเผื่อคาเมนกับจูนี่ทำงานไม่สำเร็จ แต่แกรี่กับเกอร์ตี้ก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าทำให้ทั้งคู่แย่งหน้าที่ของทั้งสองไปได้ ถึงอย่างนั้นจูนี่ก็เป็นคนช่วยอเล็กซานดราลงมาได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่าเครื่องพรางตาที่เธอหยิบมาด้วยจากห้องทำงานของพ่อ ก็ถูกแกรี่คว้าไปเพื่อหวังจะได้หน้าคนเดียว ต่อมาครอบครัวคอเทสทั้งหมดก็ได้ไปงานแต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่ของ ONS ซึ่งเกโกริโอก็เป็นตัวเต็งที่จะได้รับตำแหน่งนี้ ในงานคาเมนและจูนี่ก็ได้เจอกับแกรี่และเกอร์ตี้อีก แกรี่มันก็พูดยั่วจูนี่ไม่หยุด แต่คาเมนก็ห้ามน้องชายของตัวเองเอาไว้ไม่ให้มีเรื่อง มันเป็นเพราะคาเมนแอบชอบแกรี่อยู่นะครับ นอกจากนั้นจูนี่ยังได้เจอกับอเล็กซานดราที่ถูกล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดของพ่อ แต่เขาก็ชวนเธอมาเต้นบัลเล่ต์สิ่งนี้ก็ทำให้อเล็กซานดราประทับใจในตัวเขาอย่างมาก และเมื่อเวลามาถึง ประธานาธิบดีก็พูดกล่าวชมเชยกับแกรี่และเกอร์ตี้ที่ช่วยลูกสาวของเขาเอาไว้ แถมยังเอาเครื่องพรางตากลับคืนมาได้ จูนี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเลยนะครับ เพราะเขาเป็นคนที่ช่วยอเล็กซานดราลงมากับมือ แถมตำแหน่งผู้อำนวยการคนใหม่ยังตกเป็นของดอนนากอนไปอีก พอได้ตำแหน่งมาพี่แกก็เลื่อนขั้นให้ลูกทันทีเลยนะครับ ซึ่งลูกของเขาก็คือแกรี่กับเกอร์ตี้นะ ทั้งสองก็ได้เป็นสายลับจิ๋วระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็สูงกว่าระดับของคาเมนและจูนี่ แถมยังมอบภารกิจยูคาต้าให้ทั้งสองอีกต่างหาก รอบนี้ก็เป็นคาเมนที่ไม่พอใจ เนื่องจากเธออยากทำงานนี้มาก แต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จากนั้นผู้ใหญ่ในห้องก็ยกแก้วขึ้นมาฉลอง ทันทีที่ทุกคนดื่มเข้าไป เหล่าผู้ใหญ่ในห้องก็สลบหน้าทิ่มไปพร้อมๆกัน จากนั้นพวกเด็กเสิร์ฟชุดแดงก็เผยตัวนะครับว่าเป็นผู้ร้าย และพวกมันก็ตรงเข้ามาขโมยเครื่องพรางตาไปจากประธานาธิบดี คาเมนที่เห็นแบบนั้นก็สั่งให้สายลับจิ๋วทั้งหมดจัดการกับพวกมันซะ เหล่าตัวร้ายก็โดนเด็กกระทืบแบบยับหมาเลยนะครับ แต่สุดท้ายพวกมันก็เอาเครื่องพรางตาหนีออกไปได้ พอพวกผู้ใหญ่ฟื้นขึ้นมา แกรี่ก็ชี้ไปที่จูนี่ว่าเขาเป็นคนทำให้เครื่องพรางตาถูกขโมยไป พอเรื่องทุกอย่างมันเป็นแบบนี้จูนี่ก็ถูกไล่ออกในที่สุด คาเมนได้เห็นน้องชายของตัวเองหมดอาลัยตายอยาก เธอก็ได้ชวนเขาไปที่บ้านต้นไม้สุดไฮเทคที่มาเชตตี้สร้างเอาไว้ให้ คาเมนก็ทำการแฮกระบบเพื่อบรรจุจูนี่ให้กลับไปเป็นสายลับอีกครั้ง จากนั้นจูนี่ก็สั่งให้ลาฟหุ่นยนต์แมงมุมของเขาไปสอดแนมแกรี่และเกอร์ตี้ ซึ่งทั้งสองก็อยู่ในห้องประชุมและกำลังได้รับภารกิจกันอยู่ คาเมนกับจูนี่ก็ได้รู้นะครับว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายคือไปตามหาเครื่องพรางตาที่ยูคาตา คาเมนเลยจัดการแฮกและเปลี่ยนจุดหมายใหม่และระบบให้กับแกรี่และเกอร์ตี้ จากนั้นมาเชตตี้ก็เอาอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดมาให้ เขาก็แถมกำไลยางที่มีคุณสมบัติมากมายให้กับคาเมน จากนั้นทั้งสองก็ไปหาฟิลิกเพื่อออกไปปฏิบัติภารกิจที่ยูคาตาที่คาเมนแย่งมันมาเองกับมือ คาเมนกับจูนี่ก็ได้เจอแกรี่และเกอร์ตี้ แกรี่มันก็มาอวดอุปกรณ์ใหม่นะครับว่าของมันดีกว่าของจูนี่เยอะ แถมมันยังเหยียบลาฟจนเละไปด้วย แต่สองพี่น้องก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพราะพวกเขาเห็นว่าแกรี่กับเกอร์ตี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกส่งไปที่ไหน ฟิลิกก็ส่งเด็กๆไปทำภารกิจตามหน้าที่ของเขา ระหว่างที่อยู่บนยาน คาเมนกับจูนี่ก็ดูข้อมูลแต่ก็ไม่พบรายละเอียดของยานที่พวกตัวร้ายใช้ คาเมนเลยติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากฟลูปซึ่งเขาก็กำลังอัดรายการอยู่ คาเมนก็ขอคุยกับมินเนี่ยนเรื่องข้อมูลในยูคาตาและเครื่องพรางตา มินเนี่ยนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นผลงานของดอนนากอน เขาบอกกับคาเมนว่าให้หาเกาะหนึ่งให้เจอ คนของดอนนากอนน่าจะอยู่บนเกาะนั้น แต่พอตอนที่ใกล้จะถึงจุดหมาย ยานของพวกเขาก็ดับ ทั้งสองก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วออกมาจากยาน ในจุดที่พวกเขาอยู่อุปกรณ์ไฮเทคทุกอย่างก็ใช้การไม่ได้เลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นจูนี่ก็ยังหัวเราะได้เมื่อเขาคิดว่าแกรี่กับเกอร์ตี้จะต้องเจออะไร ตัดมาที่แกรี่และเกอร์ตี้ พวกเขาก็มาตามพิกัดจนถึงทะเลทรายโกบี ทั้งสองก็งงนะครับว่าที่นี่มันคือที่ไหน แถมยังพลาดเดินตกไปในกองขี้อูฐอีกต่างหาก เกรโกริโอและอิงกฤษทั้งสองก็ได้รู้จากดอนนากอนนะครับว่าสายลับจิ๋วที่หลงทางระหว่างทางไปยูกาตาคือลูกๆของพวกเขา โดยพวกเขาก็คิดว่าคาเมนกับจูนี่ได้รับภารกิจนั้นคงเป็นเพราะคอมพิวเตอร์มันขัดข้อง อิงกฤษจึงขอให้ดอนนากอนส่งหน่วยสอดแนมและกำลังเสริมตามพวกเธอไป จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางทันที ทางด้านคาเมนและจูนี่ที่ลอยอยู่กลางทะเล พวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับว่ามีสัตว์ยักษ์อยู่ด้านหลังพวกเขา จากนั้นมันก็กัดชุดของพวกเขาจนรั่วทำให้ทั้งสองพุ่งตรงไปยังเกาะ โดยบนเกาะพวกเขาก็ไม่สามารถใช้อุปกรณ์อะไรได้เลยนะครับ ตัดมาที่ดอนนากอน เราก็จะได้เห็นว่าเขาแอบติดต่อกับพวกตัวร้ายบนเกาะ ซึ่งเหมือนว่าดอนนากอนเนี่ยแหละจะเป็นหัวโจก ลูกน้องของเขาก็รายงานนะครับว่าพบพิกัดของคนบนเกาะแล้ว แต่มันอยู่ใต้ดิน ดอนนากอนเลยสั่งให้รีบออกตามหาเพื่อหาแหล่งพลังงานทดแทน ส่วนคาเมนก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างบนเกาะ เธอจึงชวนให้จูนี่ออกไปตามหา แกรี่กับเกอร์ตี้ที่ตามมา ทั้งสองก็ได้เจอกับสัตว์ทะเลเต็มๆเลยนะครับ แต่ด้วยกลิ่นขี้อูฐ มันก็เลือกที่จะไม่กินพวกเขาและปัดทิ้ง ทั้งสองจึงลอยขึ้นมาบนเกาะอย่างปลอดภัย คาเมนกับจูนี่ก็ตัดสินใจปีนไปดูบนยอดภูเขาไฟ แต่ทั้งคู่ก็ดันพลาดตกลงไปด้านใน โชคดีนะครับที่ทั้งสองไม่ได้รับบาดเจ็บ แถมยังได้เจอกับโรเมโลพลเมืองคนเดียวบนเกาะแห่งนี้ โรเมโลก็บอกว่าทั้งคู่ไม่ได้ตกลงมาหรอก แต่มันเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น และเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรม แต่งานทดลองของเขามันดันพลาดท่า เขาก็พาคาเมนกับจูนี่ไปดูสวนสัตว์ขนาดจิ๋ว ซึ่งเขาก็ดัดแปลงพันธุกรรมให้สัตว์มีตัวเล็กลง แต่อยู่มาวันหนึ่งโรเมโลก็ได้สร้างสัตว์จิ๋วสายพันธุ์ใหม่ขึ้น และเขาก็ดันไปเพิ่มขนาดจนพวกมันตัวใหญ่ทำให้เขาควบคุมไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นมาโรเมโลก็ต้องขังตัวเองอยู่ในนี้ และเขาก็ได้สร้างเครื่องพรางตาขึ้นมาเพื่อกำบังเกาะจากคนภายนอกทำให้ไม่มีใครสามารถพบเกาะนี้บนแผนที่หรือดาวเทียม แถมเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดก็ไม่สามารถใช้ได้บนเกาะนี้ด้วย คาเมนและจูนี่ก็รู้อานุภาพของเครื่องพรางตาอยู่แล้วนะครับ พวกเขาเลยคิดว่าบนเกาะนี้คงไม่มีแค่โรเมโลคนเดียวแน่นอน โรเมโลยังมีแบบจำลองของเกาะเพื่อเอาไว้สอดส่องภายนอก พวกเขาก็เห็นว่าแกรี่กับเกอร์ตี้กำลังถูกสัตว์ยักษ์ไล่ล่าอยู่ เนื่องจากทั้งสองบุกรุกขึ้นมาบนเกาะ คาเมนก็ตัดสินใจออกไปช่วยทั้งคู่ถึงแม้ว่าจูนี่จะไม่เห็นด้วย พอโรเมโลรู้ว่าแกรี่กับเกอร์ตี้เป็นลูกของดอนดากอน เขาก็บอกว่าเขากำลังทำงานให้กับดอนดากอนอยู่ โดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่าดอนดากอนมันสนใจเพียงแค่เครื่องพรางตาเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ทดลองของเขา เครื่องพรางตาที่อยู่กับประธานาธิบดีมันเป็นแค่ตัวทดสอบ เครื่องจริงอยู่บนเกาะแห่งนี้ และมันมีพลังมหาศาลที่จะสามารถหยุดยั้งทุกอย่างบนโลกได้ แต่แกรี่กับเกอร์ตี้ก็ไม่เชื่อนะครับว่าพ่อของตัวเองเป็นผู้ร้าย พวกเขาคงยังเชื่อว่าพ่อกำลังหาวิธีปกป้องโลก ทางด้านเกรโกริโอและอิงกฤษทั้งสองก็หาตำแหน่งของยานลูกๆไม่พบ แต่เกรโกริโอก็ฝังเครื่องติดตามที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไว้ในฟันของลูกทั้งสอง เขาจึงลองใช้ดูและเจอกับตำแหน่งของคาเมนและจูนี่อยู่กลางทะเลที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ ในตอนนั้นเองพ่อกับแม่อิงกฤษก็โผล่มา พวกเขาก็ต้องการไปช่วยหลานๆด้วยนะครับ คาเมนก็คิดว่าเธอต้องทำลายเครื่องพรางตาทิ้งซะ แต่โรเมโลก็บอกว่ามันอยู่อีกฝั่งของเกาะ พวกเขาต้องฝ่าด่านสัตว์ประหลาดแสนดุร้ายไป โรเมโลก็บอกทางและวิธีที่ทำให้พวกเขาไปถึงที่หมาย พอคาเมนกับจูนี่ออกไป แกรี่กับเกอร์ตี้ก็แอบตามไปด้วย โดยพวกเขาหวังว่าจะแอบไปฉกเครื่องพรางตาให้ได้ก่อนคาเมนและจูนี่ ระหว่างทางคาเมนก็คิดเหมือนจูนี่ว่าดอนดากอนรู้มาตลอดที่เธอเจาะระบบเข้ามารับภารกิจนี้ เธอเลยตัดสินใจทำลายเครื่องติดตามที่ฟันทิ้ง เพราะหากพ่อแม่มาเจอพวกเธอ การรวมตัวกันมันยิ่งทำให้ดอนดากอนจัดการพวกเขาได้ง่ายขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นคุณตาก็ยังมีเครื่องติดตามที่อยู่บนสร้อยคอของจูนี่อยู่ดี คาเมนกับจูนี่ก็ไปถึงหลุมที่โรเมโลบอก โดยด้านในเป็นโถงกว้างเหมือนเมืองโบราณ ในนั้นทั้งคู่ต่างติดต่อกันทางความคิด เพราะถึงพวกเขาพูดออกมามันก็ไม่มีเสียง สองพี่น้องก็เจอกับโครงกระดูกมนุษย์และสมบัติมากมาย แต่ยิ่งเดินไปเท่าไหร่ พวกเขาก็วนกลับมาที่เดิม จากนั้นพวกโครงกระดูกมันก็มีชีวิตขึ้น และมันก็เข้าโจมตีพวกเขาเนื่องจากจูนี่แอบหยิบสร้อยของพวกมันมา ระหว่างที่สู้กันอยู่นอกถ้ำคาเมนก็ถูกหมูบินโฉบไป ส่วนจูนี่ก็คิดได้ก็รีบคืนสร้อยนะครับทำให้โครงกระดูกมันกลับเข้าไปในถ้ำคาเมนก็ถูกจับมาทิ้งไว้ที่รังขนาดใหญ่ ซึ่งที่รังก็มีเกอร์ตี้ถูกจับมาก่อนอยู่แล้ว ในเวลาเดียวกันแกลี่ก็ขี่จิ้งจกงูไปหาจูนี่ โชคดีที่แมงมุมลิงเข้ามาปกป้องจูนี่เอาไว้ เนื่องจากจูนี่ให้ขนมมันกินนะครับมันเลยคิดว่าจูนี่เป็นเพื่อน จากนั้นทั้งสองก็ขี่สัตว์ประหลาดเข้าซัดกัน คาเมนกับเกอร์ตี้ก็รู้สึกถึงอันตราย ทั้งคู่ก็รีบกระโดดหนี โชคดีที่คาเมนมีร่มชูชีพทำให้ทั้งคู่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ เสร็จแล้วคาเมนก็รีบไปช่วยจูนี่ที่กำลังเสียท่าให้กับแกลี่ แกลี่มันก็พยายามหว่านเสน่ห์ใส่คาเมนนะครับ แต่ก็โดนเธอซัดไปหนึ่งหมัดรู้เรื่อง คาเมนกับจูนี่ก็ไปเจอเครื่องพรางตาอยู่บนซากเมืองโบราณ ในขณะที่กำลังพยายามปิดเครื่อง แกลี่เกอร์ตี้และดอนนากอนก็โผล่มา พวกเขาก็จับโรเมโรมาเป็นตัวประกันด้วย จูนี่ก็แอบใช้ทีเผลอปิดสวิตช์เครื่อง มันทำให้ทั้งเกาะเกิดแผ่นดินไหวขึ้น โรเมโรเลยรีบบอกวิธีปิดเครื่องที่ถูกต้อง คาเมนกับจูนี่เลยใช้กำไลยางของมาเชตตี้ปิดมันลงได้ จากนั้นดอนนากอนก็สั่งให้คาเมนส่งเครื่องพรางตาให้เขา แต่คาเมนก็เลือกที่จะโยนมันทิ้ง และในขณะนั้นเองหมูบินก็โฉบเครื่องพรางตาไปได้ เกอร์ตี้ก็บอกนะครับว่าเธอรู้ว่ารังของมันอยู่ที่ไหน จากนั้นเธอก็พาพ่อและพี่ชายตรงไปทันที พอเครื่องพรางตาถูกปิดลงแล้ว คาเมนกับจูนี่ก็สามารถใช้รองเท้าไอพ่นได้ ทั้งสองก็ตรงไปถึงรังหมูบินแล้วเอาเครื่องพรางตามาได้ก่อน เสร็จแล้วพวกเขาก็บินไปที่ชายหาด โรเมโรที่ถูกทิ้งอยู่คนเดียว เขาก็ถูกล้อมรอบไปด้วยสัตว์กลายพันธุ์ที่เขาสร้างขึ้นมา แต่พวกมันกลับไม่ทำอะไรเขาเลยนะครับ เนื่องจากพวกมันจำกลิ่นของเขาได้ว่าเขาเป็นคนสร้างพวกมันขึ้นมา จากนั้นคาเมนกับจูนี่ก็ใช้อุปกรณ์เรียกเรือดำน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อต้องการจะออกไปจากเกาะนี้เร็วที่สุด จูนี่ก็เช็คพิกัดเจอว่าพ่อกับแม่อยู่ข้างๆ และตอนนั้นเองครอบครัวคอเทสก็โผล่มาพร้อมหน้า แต่พอทั้งหมดกำลังจะออกจากเกาะ พวกของดอนดากอนรวมถึงฟิลิกก็เข้ามาขัดขวาง ดอนดากอนมันก็ใช้เครื่องพรางตาจัดการกับอาวุธของครอบครัวคอเทส เสร็จแล้วมันก็แย่งเครื่องพรางตาของจริงมา ฟิลิกก็จำยอมจะต้องอยู่ฝั่งดอนดากอนนะครับ เพราะเขาไม่อยากถูกทำลายไปด้วย ดอนดากอนก็สั่งให้เกอร์ตี้ช่วยตั้งโปรแกรมเพื่อจัดการกับครอบครัวคอเทส ส่วนคาเมนก็ส่งซิกให้จูนี่แอบใช้นาฬิกาควบคุมเฮลิคอปเตอร์ และเขาก็สามารถจัดการกับลูกน้องของดอนดากอนไปได้ จากนั้นเกรโกริโอและดอนดากอน ทั้งสองก็เข้าซัดกันมือเปล่าแบบ1ต่อ1ฉากนี้เหมือนดูคนแก่ต่อยมวยวัดเลยนะครับ บอกเลยหมดสภาพสายลับกันทั้งคู่ ดอนดากอนที่มีเครื่องพรางตาอยู่ในมือ เขาก็เล็งไปที่พ่อตาแม่ยายของเกรโกริโอ แต่เกรโกริโอก็กระโดดเอาตัวเข้าไปขวางเอาไว้ โชคดีที่เครื่องพรางตามันกลับระเบิดทำลายตัวเองนะครับ ด้วยฝีมือของเกอร์ตี้ที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดครองโลกของพ่อ แถมเธอยังขู่พ่ออีกว่าถ้าพ่อคิดจะหาทางครองโลกอีก เธอจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องแม่ พอดอนนากอนได้ยินแบบนั้นก็ต้องคุกเข่าขอร้องลูกเลยนะครับว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับแม่เด็ดขาด ถ้าแม่รู้เรื่องพวกนี้เขาโดนกระทืบยับแน่ จากนั้นรถของประธานาธิบดีก็บินลงมาที่เกาะ แกลี่ก็ถูกอเล็กซานดราสั่งพักงานนะครับ ส่วนดอนนากอนถูกไล่ออก เกอร์ตี้ก็บอกกับคาเมนว่าเธอจะดัดนิสัยพี่ชายให้เอง ทางด้านเกรโกริโอที่เอาตัวเข้าช่วยพ่อตาแม่ยายเอาไว้ เขาก็ได้รับการยอมรับการเป็นลูกเขยอย่างเป็นทางการ จากนั้นเขาก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการคนใหม่ของ ONS จูนี่ก็ปฏิเสธตำแหน่งสายลับระดับหนึ่ง เขาเลือกที่จะลาออกจากการเป็นสายลับ เพื่อไปทำประโยชน์ให้กับโลกในแบบของเขา เสร็จแล้วเขาก็มอบกำไลยางให้อเล็กซานดราก่อนจะบอกลาเธอ ในตอนจบโรเมโรก็ได้มอบแมงมุมลิงให้กับจูนี่เพื่อเป็นที่ระลึก จากนั้นครอบครัวคอเทสก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ และ Spy Kids 2 พยัคฆ์ไฮเทคทะลุเกาะมหาปลัย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Spy Kids ภาค 2 ผมบอกเลยนะว่าภาคนี้นี่สนุกกว่าภาคแรกอีกนะครับ แต่ละภาคนี่ทำออกมาไม่แผ่วเลยทีเดียว ยังคงตราตรึงใจจนถึงทุกวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับชอบภาคไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ